สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ porpuhchannel นะคะ คลิปนี้มีนี่ค่ะ ทับทิม ทับทิมสายพันธุ์ตูนีเซีย ทับทิมตูนีเซียนะคะ มันไม่ค่อยสดแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าปูซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เพิ่งได้เอาออกมาดูว่าข้างในเป็นยังไง ยังไม่เคยกินสายพันธุ์นี้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นสีอะไรนะคะ มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวแกะให้ทุกคนดูไปด้วยเลย แกะลูกใหญ่ก่อนนะคะ ลูกใหญ่คือใหญ่มากอะทุกคน สองลูกนี่คือหนึ่งกิโลกว่า ปูซื้อมา เอ่อ เขาขายอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อืมนะคะ นะคะ แป๊บนึงค่ะ ดูกัน ว้าว ข้างในเป็นสีนี้ค่ะ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะยังผลมันไม่ค่อยแก่หรือยังไงคะ สีมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้มอะค่ะ สีไม่ค่อยเข้มเนาะ ดูเหมือนไม่ค่อยแก่ ลูกแต่ลูกใหญ่มากเลย ลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ แกะไม่สวยเลย <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวลองลูกเล็กเนาะ ลองแกะลูกเล็กดูนะคะ เราถนัดซ้ายนะทุกคน อาจจะดูขัดขัดตาบางคนไปบ้างนะคะ ใช้มือซ้ายค่ะ จับมีด โอ้ มาดูลูกนี้ค่ะ โอ้ นี่ลูกนี้แก่กว่าค่ะ ลูกนี้สีเข้มกว่า สีสวยกว่า เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมาลองชิมดูค่ะ ลองชิมลูกใหญ่ก่อนนะคะ ลูกที่เราว่ามันไม่ค่อยแก่สีไม่ค่อยเข้ม รสชาติจะเป็นยังไง อืม น้ำเยอะมากค่ะทุกคน หวานด้วยค่ะ ลองลูกที่แก่กว่านะคะ หวานค่ะ หวานแบบหวานกำลังดีเลย หวานไม่บาดคอ น้ำเยอะ ถ้าเอาไปคั้นน้ำนี่เหมาะเลยค่ะ เหมาะเอาไปคั้นน้ำดื่ม น้ำทับทิมดื่มเลยนะคะ น้ำเยอะมาก แล้วตอนแรกเราคิดว่าจะเอาเม็ดลองไปเพาะดูว่าเขาจะเกิดไหม เขาจะขึ้นไหม แต่ว่าจริงๆแล้วพอเข้าปากไปแล้วเคี้ยวอ่ะ มันมีแต่น้ำฉ่ำออกมาเลย แล้วเม็ด เม็ดไม่มีเลย เหมือนเม็ดมันจะรีบๆไปเลย เล็กๆรีบๆไปเลย แล้วก็ ก็เลยเคี้ยวแล้วกลืนลงไปได้เลย เม็ดแทบจะไม่มีอ่ะทุกคน เม็ดเล็กมาก แล้วก็เคี้ยวลงไปได้เลยอะค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเก็บเม็ดเอาไว้ เก็บไม่ได้แล้วค่ะ เคี้ยวไปในปากหมดเลย น้ำฉ่ำมาก เอาไปคั้นน้ำ เหมาะมากค่ะ หวาน หวานกำลังดี ไม่มีเปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ รสชาติ หวานอย่างเดียวเลยค่ะ หวานแต่ แต่หวานแบบกำลังดีอะทุกคน เราว่ามันไม่บาดคอ มันไม่หวานจัด หวานอร่อยเลยค่ะ ลองดูนะคะ ใครเจอลองซื้อมาทานดูนะคะ คั้นน้ำแช่ตู้เย็น คั้นน้ำสดๆไว้ดื่ม เหมาะเลยค่ะ บ้านเราร้อนๆ ทับทิมเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะทุกคน เอ่อ น้ำทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณมากนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งของวิตามินซี วิตามิน บี ห้า มีงานวิจัยบอกว่าดื่มน้ำทับทิมเป็นประจำ สามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะคะ หวานมากค่ะ หวานพอดี ไม่หวานบาดคอ คงจะงงว่าจะตกลงจะหวานมากหรือหวานยังไง เอาเป็นว่าหวานพอดีหวานอร่อยค่ะ ไม่บาดคอ แล้วก็เม็ด เม็ดเขาเคี้ยวไปได้เลยค่ะ นอกจาก ต่อเอ่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็ยังลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ไปจนถึงลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนังได้ด้วยนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะทุกคน อร่อยด้วยค่ะ ทานเถอะนะคะ ผลไม้มีประโยชน์ทุกอย่างนะคะ ทานปริมาณพอดีก็จะได้ดีต่อสุขภาพของเรา สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปเก็บแกะแล้วก็เก็บ ใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้กินต่อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ